ผมว่าผมเอาเสื้อ eFootball มาใส่ จบแบบอวยๆ ต้องได้แน่นอน
ภาษาลาตินครับเลี้ยวภาษาไทยได้แค่ 4 คำ
อ้าวอ้าวอ้าว eFootball eFootball ทุกคนครับ ผมไม่ได้เตรียม ไม่มีการเตรียมนะครับ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม มาสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอฟเฟกต์เปิดแพ็คสวยมากพี่จริงเหรอตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอะไรสักอย่างเลยครับทุกคนนะรู้แต่ว่าตอนนี้คือมีภาษาไทยกับมูรินโญ่ปะมูรินโญ่ link up ยังใช้ไม่ค่อยเป็นว่ะกูต้องให้ทุกคนสอนแล้วล่ะตอนนี้ผมมี 12,000นะผมมี 12,000พอปะน่าจะพออยู่นี่ทุกคนได้ลอง link up ยังผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ไงว่ามันยังไงนะแต่แม่งแบบแม่งลิงก์ได้ไม่กี่ตัว ตัวที่ผมซื้อมาทุกตัวไม่มีอะไรลิงก์ได้เลยทุกคนจนผมต้องเอาไอ้ลาฟินยามาปะถึงจะลิงก์ได้ลาฟินยากับไอ้ซอนที่เขาแจกอ่ะนอกนั้นแม่งลิงก์ไม่ได้เลย ทุกคนชินกับภาคไทยยังไอ้ผมแม่งไม่ชินกับภาคไทยว่ะจริงๆนะผมแม่งไม่ชินเลยเว้ยแม่งงงมันงงแบบงงมากเว้ยผมเปิดมารู้ว่าผมเจออะไรจิ้งจอกในเขตโทษ เกมฟุตบอลมีจิ้งจอกในเขตโทษด้วยเหรอวะ แม่งคือเชี่ยอะไรวะโคตรลั่นไอ้เหี้ยแม่งลั่นจัดมันมีอีกหลายอย่างเว้ยที่แม่งแบบแม่งฮากูถามจริงแล้วมึงเจอนักล่าดักยิงคืออะไรก่อนเลี้ยงตะลุยหลบ <laughs> เลี้ยงตะลุยหลบ <laughs> ในชีวิตจริงก็เรียกแบบนี้ลองคิดภาพโค้ชครับผมจะทำยังไงดีผมไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนายนะคือจิ้งจอกในเขตโทษทำตามสัญชาตญาณตัวเองซะเป็นจิ้งจอกขย้ำกองหลังให้หมดทุกคน ทุกคนได้ลองแผ่นใหม่เป็นยังไงบ้าง ผมอะลองเล่นมา ผมรู้สึกว่ามันดูช้าลง ผมไม่รู้ผมคิดคนเดียวหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าแต่ก่อนมันจะ gameplay มันดูเร็วกว่านี้นะ เวลาส่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้มันดูช้าลงไปนิดนึงนะ หลังจาก eFootball อัพภาคใหม่มา รู้ไหมว่าการปรับอะไรปรับแล้วแม่งกากสุด ให้ทายว่าคืออะไร บุฟฟอนกูครับ ตอนนี้บุฟฟอนกูแม่งกลายเป็นบุฟเฟ่แม่งอย่างกาก โอ้โห แม่งยิงเป็นเข้ายิงเป็นเข้ายิงเป็นเข้า กูนึกว่าโอนาน่าทุกอย่างแม่งช้าไปหมด กูไม่เข้าใจอยู่ดีบุฟฟอนกูก็กาก อยู่ดีก็กากเลยเว้ย คือแบบแม่งอยู่ดีแม่งยิงมาแม่ง มึงเป็นอะไรอ่ะ มึงใส่เครื่องถ่วงน้ำหนักเหรอ ฮะ มึงไม่สามารถสู้หนักจิ้งจอกในเขตโทษได้เหรอ งง แล้วไอเมสซี่ตัวนี้เก่งไหมอ๋อแจกฟรีเลยเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ อันนี้แจกฟรีเหรอ เฮ้ย เอฟเฟกต์ใหม่คืออะไรอ่ะ เย็ดเย็ดเมสซี่วิ่งเข้ามาเย้เฮ้ยมีวิ่งสไลด์เปิดตัวด้วย เชี่ยเท่เกิน เมสซี่ป้ายใหม่ป้ายสายฟ้าลายกาด เรามาเช็ค rate กาชาดูครับทุกคนว่าภาคใหม่นี้เกลือขนาดไหน โดยเอาใจร้าวคนที่อภิมหาเกลือเปิด MSN 249 เป็นบรรทัดฐานนะครับ และนี่ครับชไนเดอร์ Eto'o บราฮิมไดเอส ผมไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน เฮ้ย ทุกตัวมันมี skill 2อันหมดเลยนี่ว่า ถ้าผมรู้จักสุดนะทุกคนจะเป็น Eto'o กับวินิชนะผมสองคนนี้รู้จักคือ Eto'o เนี่ยผมรู้เลยว่าแม่งเหมือนจรวดแม่งวิ่งเร็วจัดวิ่งเร็วแบบวิ่งเร็วชิบหายนะ ต้องมีนะฮะกูว่ากูต้องทำทีมสาย speed ละนะฮะวิ่งเร็วทุกตัวนะฮะมาใครคิดว่าใจร้าวจะเกลือพิมพ์บวก1ใครว่าไม่เกลือแน่นอนบวก2ลุยอะไรดีกว่า Eto'o ตัวนี้ต้องมีตัวอื่นกูไม่เอากูจะเอา Eto'o 10 ครั้งไปเลยดีกว่าไอ้1 ครั้งก่อนแล้วกันอยากเห็นเอฟเฟกต์ใหม่ว่าเป็นยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเชี่ยเอฟเฟกต์โคตรสวยอะ แต่มัน200 200แสดงว่าผมเหมาไม่ได้ดิ เฮ้ยอ๋อไม่มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์หมดเลยนี่ว่าวอนรามิโรฟาลคอนใครวะเฮียหน้ามึงไม่เหมือนในป้ายด้วยซ้ำ อันนี้คือผู้กากใช่ไหมใครบอกว่าภาคใหม่มัน rate มันดีวะเนี่ยใครเนี่ยเฮียมาเที่ยวเพอร์ลินใครวะเดี๋ยวผมรอสุ่มได้ตัวหนึ่งก่อนนะผมอยากจะรู้จริงๆว่ามันจะได้ลุ้นมีความรู้สึกเหมือนแบบก่อนๆหรือเปล่าฮะเดินมา3 คนได้เหรออ่ะรอดูรอดูรอดูมารอดูมารอดูมา ไอ้มาผู้มาผู้มาเอาไม่ใช่ดีหว่าใครวะ พอปอกมาอันนี้ล่างล่าสุดไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟลงไฟลงไฟลงชไนเดอร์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 เอา Eto'o ไอ้เหี้ย Eto'o เลยเหรอ Eto'o เลยเหรอ Eto'o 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 เชี่ยผมรู้ความรู้สึกแล้วทุกคนคือถ้าเป็นภาคก่อนๆมันจะแบบ พอเป็นภาคใหม่ใช่ไหมมันจะ เป็นอย่างนี้มันสวิงนะแล้วจะแบบ โอเคมันเป็นอย่างนี้โอเคตอนนี้กูสงสารป็อกบาบ้างนะจากแบบมิดฟิลด์ตัวตึงที่สุดของโลกโดนเรื่องแบบสารเนี่ยไม่มีแม้แต่ภาพโปรไฟล์อ่ะเฮ้ยทำไมมันขนาดนั้นเลยวะเสียดายมากเลยแต่ว่าตอนนี้เราต้องดู meta การยิงผู้ให้ออกก่อนนะมีผู้เขียวไหม มีผู้กับบอลโอ้ยผู้เขียวกูพูดปุ๊บแม่งมาปั๊บเลยเหี้ยผู้เขียวผู้เขียวผู้เขียวใครวะ ทอมัสโซบลาดแอซี่โอเคชัวร์ว่าถูกแน่นอนทำท่าวินิตทำท่าอะไรอ๋อทำท่าวินิตผมนะก็แค่อยากจะเล่นฟุตบอลก็เท่านั้นเอง มันไม่อยากเล่นฟุตบอลหรือไงวะฟุตบอลน่ะกำลังร้องไห้มึงรู้ป่ะ อ้าวเรียนร้อยกูอะร้องไห้ไม่ใช่ฟุตบอลกูอะร้องไห้ไอ้เชี่ยไม่ใช่ผู้แสงไม่มีโอกาสได้เลยว่ะทุกคนเฮ้ยเปาโลดีบลาบลาตอนนั้นดูเตะที่ยืนด้วยครับไม่รวมตัวเดินออกมาโอ้โหผมจะมานั่งมองนักเตะผมว่าคงมองไม่ทันปะมันเร็วมากเลยนะ1 2 9 คนเนี่ยเห็นไหมอันนี้แปลกละใช่ไหมกริสมันเหรอวะเชี่ยหน้ากริสมันล่างกินจู่ชัดๆสรุปไม่ใช่หน้าหมากูร้องวะไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยผมจะได้ตัวเดียวไม่บอกได้อย่างตอนนี้ได้ Eto'o 1ตัวนะครับทุกคนผมเล็งอีกสักตัวหนึ่งนะตอนนี้เหลือเท่าไหร่วะเหลือ 5,400 5,400 สุ่มได้กี่ครั้งวะสุ่มได้6 ครั้ง เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอา6 ครั้ง ตกใจโอ้ไม่ได้ว่ะเชี่ยแม่งไม่มาจริงว่ะ ใครวะเปเป้เหรอเปเป้หน้าเป็นเยอะเหรอฉันได้กลิ่นของเกลือ
และแอน
ผมขอคำพูดของวินิตนะครับทุกคนผมจะส่งพลังให้วินิตมาอยู่กับผมขอคำพูดที่วินิตชอบพูดติดปากหน่อยโกลาโซ่กูว่าไม่น่าใช่เนี่ยฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนไอ้เชี่ยนะซูเปอร์แมนไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่มาว่ะใครวะเนี่ยบาจานกูรูด้าเชี่ยมึงเป็นมาจากทามิยาปะเนี่ยเชี่ยคาชเกียร์ไปเลยการูด้าอีเกิลใจร้าวโดนพี่โคปลดจากตำแหน่งหน้ามาคุยเชี่ยผมอุตส่าห์ไปงานอีเวนต์เปิดเกมมานะมีใครเห็นผมในไลฟ์สดไหมผมอุตส่าห์ไปมานะใจผมเกลือไม่ถูกนะวินิตฟังกูนะกูจะเอามึงมาอยู่ทีมกูเข้าใจไหมกูจะปั้นมึงให้เป็นดาวเองไป เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้วเยี่ยวินิตไม่อยากอยู่กูไม่อยากอยู่กับผมเหรอฮะ
พี่ลองขอโทษวินิซิอุสแล้วเปิดเพลง Brazil Dance ดูครับ เผื่อวินิหายงอน
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอวินิตผมขอโทษถ้านายมาอยู่ทีมเราเราจะให้นายได้บาลังดอร์ที่มันควรจะเป็นของนายนายอยากเล่นฟุตบอลเราก็อยากเล่นฟุตบอลเหมือนกัน
Vem DJ Lohan, vem DJ Lohan, vem DJ Lohan, vem DJ Lohan, na treta do DJ.
ไม่วินิตไอ้เหี้ยต้องเล่นบอลแล้วมึงไงอยู่บ้านอยู่บ้านไม่ต้องมาเล่นแล้วนอนล่างงอกอยู่บ้านไปเนี่ยกูจะเอาเนี่ยยานซัมเมอร์ไปเล่นอยู่บ้านไอ้ตัดไม่ต้องมากูเอาทุกคนไว้มึงไอ้มึงอยู่บ้านเปิดเพลงชาติบราซิลผมให้โอกาสอีกรอบนะวินิตเพลงชาติบราซิลเหรอวะ อยู่บ้านนะไอ้เหี้ยอยู่บ้านให้ลากงอกนะฮะเราก็ไม่ต้องโผล่มากูไม่ไหวแล้วเงินกูจะหมดแล้วเหลือครั้งเดียวกูสุ่มได้แค่ครั้งเดียว เราโดนทั้งหมด131ครั้งทุกคน131ครั้งแล้วนะนี่คือครั้งสุดท้ายแล้วนะหรือว่าผมต้องเอาเสื้อ eFootball มาผมว่าผมเอาเสื้อ eFootball มาใส่จบแบบอวยอวยอวยเลยต้องได้แน่นอนนี่เป็นไงสวยปะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยให้ตายเถอะ
อีฟุตภาษาไทย eFootball <laughs> นายน่ะเล่นเกมอะไร eFootball แม่ก็ตรงดีภาษาไทย eFootball กูใส่เสื้อ eFootball ละเป็นไงยังไงก็ได้กูว่ายังไงก็ได้นะผมก็แค่อยากเล่นฟุตบอลเข้าใจปะ
พี่ต้องขอโทษ ภาษาบราซิลครับ วินิรู้ภาษาไทยได้แค่สี่คำ
eFootball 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 15 บาทของคุณมาก eFootball ไอ้เหี้ยใครวะลูคัสโปเคต้ามาแล้ว ฉันก็อยากจะเล่นฟุตบอล ไอ้เหี้ยไม่ได้มาเจ eFootball ทุกคนครับผมไม่ได้เตรียม ไม่มีการเตรียมนะครับไม่มีการเตรียมกูเหมือนสั่ง GM ได้อะเหี้ยอะไรวะคือแม่งมี3ตัวเปิดได้วินิจที่กูล้อมาตลอดอะ GM ไม่ได้เสกให้นะครับ คุณอย่ามากล่าวหาว่า GM เสกให้ผมนะครับไม่มีนะครับใส่เสื้อส่งซิกให้พี่โคหรือเปล่าไม่ใช่ฮัลโหล ไอ้เหี้ยแม่งโคตรจัดฉากเลยแม่งจัดฉากจัดไอ้เหี้ยคุณอย่ามาใส่แฮชแท็กมั่วๆอย่างนี้นะครับผมว่าผมพอนะผมว่าผม2อันผมพอละมี Eto'o แล้วก็มีไอ้วินิชใช่ไหม2ตัวผมว่าจบมาขนาดนี้แล้วไว้วันจันทร์ก็ได้ผมว่าไว้วันจันทร์ก็ได้นะมีก่อนเท่ก่อนมึงเท่ไปโชว์ใครก่อนมึงเท่ไปโชว์ใครก่อนลอง589เผื่อออกไวอ๋อโอเคโอเคโอเคได้ไหมได้ไหมผมว่ากำลังดี589ได้กี่ตัวได้สองครั้งเองเหรอ2ครั้งเพื่อเป็นการชูชัยมันคงไม่มีใครซวยถึงขนาดโดนเหมาอ่ะผมเชื่ออย่างนี้นะผมว่า2ครั้งพอผมว่าได้ โอเคมากูว่าได้กูว่ายังไงก็ได้จริงๆeFootball ว้าวโชจ้า motherfucker ไอ้เหี้ยบอลดำบอลดำคืออะไรอ่ะบอลดำคืออะไรวะ เฮ้ยไข่น่ะไข่น่ะไข่น่ะ เชีย eFootball เป็นไงล่ะบิดเคอร์เลอร์ตัวใหม่ของผมอ้าว เฮ้ยไม่ใช่ตัวนี้ผมเห็นบอลดำมาผมก็เลยนึกว่ามา2อันเหมือนหลังคาดำมาไม่ใช่หรอ บอลต้องเขียนว่า epic โอ้ย กูดีใจทำไมเนี่ยครั้งสุดท้ายมาขนาดนี้ตัวนี้เก่งเนี่ยแล้วก็เราก็อวยไปมั่วซั่วบอกตัวนู้นตัวนี้เก่งเนี่ย Give me money Give me my money ตัวเก่งไหมไม่รู้แต่พี่ไม่เก่งคือกูมีตัวนี้คือกูเก่งขึ้นเหรอไงกูมีมันแล้วกูเก่งขึ้นเหรอดูดิ11ครั้งอะแล้วถ้าสมมติผมเติมมา10ครั้งแล้วผมกดแล้วแม่งเหลือครั้งเดียวไม่ได้อะกูร้องนะถ้าเปิด10ครั้งแล้วไม่ได้นี่ฮาเลยกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ากูจะไม่ได้ไหมมีใครอยากรู้ไหมว่าถ้าผมเหลือ11ครั้งแล้วผมเปิด10ผมจะเกลือเหลือ1ครั้งไหมนะ อยากรู้จริงๆว่าผมจะซวยขนาดนั้นไหมโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าผมน่าจะไม่ซวยขนาดนั้นถ้าซวยขนาดนั้นก็เครียดเกินขอบคุณ 20 บาทสำหรับการ donate นะครับผมตอนนี้ผมได้เสกขาของชไนเดอร์มาแล้วเพราะงั้นผมลุยเลยดีกว่า
มาขนาดนี้แล้วครับต้องไปให้สุดครับ
ผมไม่อยากจะพูดนะมาร่วมกันเป็นประวัติศาสตร์ครั้งนี้กันนะครับเอาแล้วนะทุกคนเอาแล้วนะ ปั๊บ โอ
ลาว่ามีคนร้องแน่
้ยเฮียกู 15 บาทเอาอีโอ้ย โอ้ยหาไม่คอนเทนต์เลยอ่ะโอ้ยว้าวมีใครมาข้างหลังเนี่ยเฮ้ยนายคือชไนเดอร์ แสดงว่าดวงกูยังไม่มาขนาดนั้นใช่ไหมโอเคมาเอาใครนะ Eto'o อยู่ RMF โอเคเชื่อมเยสเยสเยสแล้วก็ชไนเดอร์เยส LMF เชี่ยวินิตแทนวะวินิตแทนเบลวะรุดฟานิตรอยกองหน้าโอ้โห สมบูรณ์แบบ102เริ่มต้นว่ะไร้กาดเราเอาบูทอะไรเดี๋ยวเพราะความว่องไวนี่แหละคือจุดกำเนิดของ Eto'o ยังไงล่ะ ไปเลย เย้นี่ผมอยากเอาป้ายนั้นออกอ่ะมันดูขายของเกินว่ะ ใจเราเชื่อไก่โหกูเกลียดชื่อว่ะใจเราชื่อไก่แม่งตอบกลับกูด้วยคำนี้มาลุสฟานิตลอย Eto'o ชไนเดอร์ Eto'o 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 วินิตมงชไนเดอร์ มัน combo กันไม่ได้เลยวะเนี่ยโคราโซ Eto'o เฮ้ยมีคนดีใจด้วยว่ะเวอร์จัด โอ้โหมึงก็ดีดบอลไกลเกิน อ๋อตั้งเป็นบุกเหรอโอ้ยน่าสนใจนะ เนี่ยกูถามจริงนะถ้าภาคก่อนๆนะไม่มีทางที่กองหน้าจะเบียดสู้กองหลังได้เลยนะช็อตอย่างนั้นนะผมว่าไม่มีเลยเว้ยซีซั่นนี้แม่งเปลี่ยนจริงกองหลังแม่งรั่วแล้วมึงดูดิบุฟฟอนผมมาโดนง่ายเกิน มาละมาละ Eto'o ไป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  เอ้ยไฟสีฟ้าสวยว่ะทุกคนแต่แม่งเก่งกาตายไปเลย Eto'o โบกได้เหรอ ไอ้เหี้ยโคตรบั๊กนี่ไอ้เหี้ยโดดดีวิ่งเร็วโบกได้เชี่ยครบเครื่องเฉยว่ะ เอาละ Eto'o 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 โอ้โห
Para la defensa rival.
เชี่ยแม่งไหลจริงว่ะ
El resultado no está sellado ni mucho menos. Tienen que seguir.
โอ้โหเรียบร้อย2-1ยาใจเราเชือดไก่
Manchester United está dejando a sus delanteros bien arriba cuando No tiene la pelota. Claramente están apostando una contra, ¿eh? Por lo visto, sí. En cuanto el rival pierda la pelota, van a salir disparados hacia el campo contrario.
เฮ้ย ไอ้เชี่ยกดผิดจะ ส่ง
Sneijder, la juega profunda. Ahí va el disparo.
เชี่ย Eto'o มุดโคตรดีเ Eto'o แม่งมุดแบบโอ้โหเหมือนโจรอะแบบไม่มีใครตามจับได้อะโอ้โหเชี่ยมุดโคตรโหดดูมุดดิดูมุดดิดูมุดดิ
Fastidio que debe tener el técnico rival.
เชี่ย
No lo sacó nadie.
ไอ้มุด โคตรดีอะเชี่ยไร้กาดแม่งไร้กาดจัด